ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายคน บางครั้งก็คิดที่อยากจะมีอิสระในชีวิตใช่ไหมครับ บางทีคุณอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง หรือไม่ก็อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวแบบจริงจัง มันอาจจะเป็นสถานที่ที่ไร้กฎหมาย รวมไปถึงไม่มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัว เมืองที่ไม่มีค่าเช่าหรือต้องใช้ค่าใช้จ่าย เมืองที่สามารถพาคู่รักมาเล่นจ้ำจี้ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน แถมจะเล่นจ้ำจี้กันกลางทะเลทรายก็คงจะไม่มีใครสนใจคุณ เพราะทุกอย่างกลายเป็นอิสระเสรีไปซะทั้งหมด ซึ่งสถานที่ที่ผมพูดมามันกลับมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ที่นี่คือชุมชนแปลกๆที่อยู่ในอเมริกาครับ มันอาจจะเป็นพื้นที่อิสระแห่งสุดท้ายในอเมริกาก็ได้ สถานที่แห่งนี้ไม่มีตำรวจ ไม่มีรัฐบาลมาคอยจัดการ และไม่มีใครที่จะมาควบคุมเราได้ทั้งสิ้น ในตอนแรกที่นี่รวมตัวไปด้วยผู้คนเร่ร่อน คนไร้บ้านส่วนใหญ่มายังสถานที่แห่งนี้ พวกเขาเรียกมันว่าแหล่งหลบภัย Slab City แต่สิ่งใดกันที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ยังคงอยู่ เมื่อขอบเขตของการควบคุมดูแลทั้งหมดดันหายไป หรือแท้จริงแล้วที่นี่เต็มไปด้วยความอันตราย และในวันนี้ผมจะมาเปิดเผยความลับของสถานที่แห่งนี้กันครับ ผู้ที่อยู่อาศัยอาจจะต้องใช้ชีวิตแบบแปลกประหลาด เพราะในทะเลทรายอันโหดร้ายของแคลิฟอร์เนีย ซึ่งอุณหภูมิในช่วงเวลากลางวัน มันอาจจะมีโอกาสมากกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส แต่สถานที่แห่งนี้กลับเป็นแหล่งพักผ่อนสำหรับผู้มาเยือน หรือพวกเขาอาจจะต้องการหลีกหนีจากสังคมสมัยใหม่ เพราะอย่าลืมนะครับว่าที่นี่มันไม่มีไฟฟ้าให้ใช้ ไม่มีน้ำ และมันก็ไม่มีห้องส้วมให้กับคุณได้ทำธุระอย่างสบายใจ มีเพียงแค่การเผชิญหน้ากับธรรมชาติโดยตรง อยากให้ทุกคนลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณได้เข้ามาอยู่ยังสถานที่แห่งนี้จริงๆ ตัวคุณเองจะทำใจยอมรับมันได้หรือไม่ บ้านเรือนที่สร้างขึ้นจากเศษวัสดุรีไซเคิล การตกแต่งผนังบ้านด้วยศิลปะจากเศษไม้ข้างทาง แต่เบื้องหลังนั้นซ่อนเรื่องราวที่น้อยคนไม่กล้าพูดออกมา อย่าลืมว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าตามท้องถนนหรือตามทางเดิน คุณจะต้องจดจำสถานที่แห่งนี้ก่อนที่มันจะมืดสนิท ที่อาจจะมาพร้อมกับเสียงลึกลับภายในยามค่ำคืน แต่ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีต สถานที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นฐานทัพเชิงยุทธศาสตร์ และในอดีตที่ว่าคือช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มันคือช่วงเวลาที่โลกของเราอยู่ในยุคสงคราม มันคือสงครามโลกครั้งที่สองท่ามกลางทะเลทรายในแคลิฟอร์เนีย รัฐบาลสหรัฐได้สร้างแคมป์ที่มีชื่อว่าดันแลบขึ้นมา ซึ่งเป็นฐานฝึกปืนใหญ่ที่สำคัญในช่วงเวลานั้น ทหารหนุ่มหลายคนมารวมตัวกันที่นี่เพื่อฝึกฝนทักษะ และเตรียมตัวรับมือกับความโหดร้ายของสภาวะสงคราม แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนสงครามต่างๆยุติลง ค่ายทหารดันแลบก็ค่อยๆสลายหายไป จนต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก กองทัพสหรัฐก็ตัดสินใจถอดรื้อโครงสร้างทั้งหมดออก ที่นี่จึงเหลือเพียงแค่แผ่นคอนกรีตเปลือยบางส่วน ซึ่งมันก็ได้ถูกทิ้งเอาไว้โดยไร้การเหลียวแลอย่างยาวนาน ใต้ดวงอาทิตย์และทะเลทรายที่คอยแผดเผา ขณะที่รอยเท้าสุดท้ายของยุคสงครามก็ได้ผ่านพ้นไป ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะถูกผู้คนลืมเลือน พวกเขาไม่มีแผนการจะใช้ที่นี่เป็นอะไรอีก เพราะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งช่วงนั้นเป็นยุคสงครามเวียดนาม แต่สหรัฐก็ไม่ได้ใช้สถานที่แห่งนี้ในการฝึกรบอีกแล้ว ในปัจจุบันผู้คนจึงเริ่มมาตั้งถิ่นฐานเพื่ออยู่อาศัย ในตอนแรกพวกเขามีเต็นท์ รถพ่วง จึงได้ร่วมกันสร้างชุมชนที่ไม่เหมือนใครนี้ขึ้นมา แผ่นคอนกรีตเก่าๆและส่วนที่เหลือใช้ของนายทหาร ได้ถูกนำมาจัดวางใหม่ให้กลายเป็นรูปแบบเฉพาะตัว ที่นี่ได้ถูกเรียกชื่อใหม่ว่า Slab City มันคือสถานที่ที่ไม่มีกฎเกณฑ์อย่างเป็นทางการ ผู้คนที่เข้ามาอยู่ได้สร้างสังคมที่มีเอกลักษณ์ และท้าทายทุกบรรทัดฐานของการอยู่บนโลกใบนี้ มันเหมือนเป็นกระจกที่สะท้อนถึงมุมมองบางอย่างครับ บางคนอาจจะรู้สึกชอบในความอิสระถาวร แต่บางคนก็ยังต้องการกฎเกณฑ์ต่างๆให้เข้ามาควบคุมบ้าง แต่เมื่อคุณอยู่ที่นี่คุณจะได้อย่างแรกไปเต็มๆ เพราะสัญลักษณ์ของอำนาจและระเบียบในยุคสงคราม ปัจจุบันได้กลายเป็นเมืองที่ไร้กฎหมายและมีความอิสระอย่างแท้จริง คุณจะตัดสินใจมาอยู่แบบครอบครัวก็ได้ครับ หรืออยากจะลองอยู่แบบคู่รัก และถ้าชอบในความอิสระคุณก็ควรจะต้องอยู่คนเดียว แต่ถ้าเป็นแบบคู่รักคุณจะเล่นจ้ำจี้ตอนไหนก็ได้ และไม่จำเป็นจะต้องเป็นช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น เพราะผู้คนในสถานที่แห่งนี้ไม่ได้สนใจคุณ Slab City ค่อนข้างกว้างใหญ่กว่าที่คุณคิด หลายมุมที่นี่มีทั้งโรแมนติกและความสงบ คุณอาจจะจัดหนักจัดเต็มกลางทะเลทรายก็ได้ แต่ก็คงจะไม่มีใครสนใจคุณขนาดนั้น สถานที่แห่งนี้ยังมีหลายแห่งให้เรารู้สึกตกตะลึง เพราะเมื่อคุณก้าวเข้าสู่ Slab City คุณก็อาจจะก้าวเข้าสู่โลกที่มีแต่ความลึกลับ สังคมภายนอกอาจจะเต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบ แต่ส่วนใหญ่คุณจะเจอกับเรื่องโกหกทั้งเพ หรืออาจจะต้องเจอกับความเลวร้ายมากกว่าความเป็นจริง การมาใช้ชีวิตที่นี่คุณจึงไม่จำเป็นต้องบอกใคร และสิ่งนี้ก็เป็นผลดีสำหรับตัวคุณเอง คุณสามารถก่อกองไฟได้ในยามค่ำคืน เพื่อหาเพื่อนใหม่และร่วมพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ถ้าคุณเชื่อในเรื่องเสรีภาพและความเป็นอิสระ เท่ากับว่าต่อให้คุณทำอะไรก็ไม่มีใครด่าว่าคุณ ผู้คนที่นี่ไม่สนใจว่าโลกจะดำเนินไปอย่างไร พวกเขาสนใจเพียงแค่ว่าคุณจะมีความสุขน้อยไปกว่านี้ทำไมกัน การอยู่ที่นี่มันมีความสุขมากกว่าที่อื่นซะอีก เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องคิดอะไรให้มากเลย สถานที่แห่งนี้ยังเป็นการรวมตัวของศิลปินอิสระ พวกเขาสามารถสร้างงานศิลปะได้เต็มที่ และไม่มีคำว่าถูกผิดหรือข้อกังขาใดๆ การมีชีวิตแบบฟรีสไตล์จึงไม่ใช่เรื่องแปลก แถมยังไม่ต้องเปิดเผยตัวตนให้ใครทราบอีกต่างหาก สถานที่แห่งนี้อาจจะมีแค่ทะเลทรายไว้คอยปลอบใจ แต่ก็ใช่ว่าจะโดดเดี่ยวและไร้ผู้คนอาศัย จริงๆแล้วความเศร้าหรือความสิ้นหวังมันก็อยู่ในใจคุณ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะหัวเราะหรืออยากจะร้องไห้มากกว่ากัน คุณสามารถเลือกได้ในสิ่งที่คุณต้องการ หรือไม่ก็ลองมาอยู่ที่นี่เพื่อทดสอบว่าเหมาะกับคุณหรือเปล่า ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายคนที่ฟังมาถึงตอนนี้ ก็อาจจะอยากลองหาสถานที่ที่เหมาะกับเราเองเหมือนกัน บางคนอาจจะชอบความวุ่นวายเพราะกลัวความเงียบ แต่บางคนก็ชอบแบบตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ซึ่งถ้าคุณมาอยู่ Slab City ก็สามารถร้องเล่นเต้นรำได้อย่างสบายใจ ชาวบ้านบางคนยินดีที่จะเล่าเรื่องราวของพวกเขาให้ฟัง หลายคนชอบพูดคุยและระบายเรื่องราวส่วนตัว มันอาจจะทำให้รู้สึกปลดปล่อยมากขึ้น คุณแทบไม่ต้องเครียดก่อนจะเริ่มเสวนา เพราะสิ่งที่เล่ามาคงทำให้ผู้ฟังรู้สึกเพลิดเพลิน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนผู้มาเยือนทุกๆคน ไม่ใช่ว่าผู้คนที่นี่จะเป็นมิตรกับคุณได้หมด สาวๆบางคนก็ไม่ชอบเปิดเผยตัวตน พวกเธอไม่ชอบพูดคุยหรือไม่อยากจะบอกชื่อ เพราะบางคนมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพื่ออิสรภาพ แต่อาจจะเป็นเพราะหนีจากบางสิ่งบางอย่างที่เลวร้าย และเราเองก็ควรจะระมัดระวังตัวเอาไว้เสมอ Slab City เป็นสถานที่แห่งความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้พรมแดน ศิลปะกลางทะเลทรายที่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ บวกกับธรรมชาติที่ค่อนข้างทุรกันดารกว่าในเมืองเล็กๆ หลายคนที่มาที่นี่อยากท้าทายในการเอาชีวิตรอด เพราะที่นี่ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบสักอย่างเลย การเผชิญหน้ากับสภาวะที่เลวร้ายกลางทะเลทราย หรือการรวมตัวของคนในสังคมยุคใหม่ นี่จึงเป็นสิ่งที่บางคนอยากจะลองมาสัมผัสด้วยตัวเอง ในแต่ละวันคือการต่อสู้กับธรรมชาติซะมากกว่า อุณหภูมิที่ร้อนจัดในช่วงเวลากลางวัน อาจจะทำให้คุณยอมแพ้ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวขาเข้ามา คุณอาจจะนึกถึงแอร์เย็นๆที่เคยนอนในห้องตัวเอง จนอยากจะร้องไห้กลับบ้านซะเดี๋ยวนั้นในทันที บรรยากาศที่อบอ้าวและแห้งมากจนคุณต้องการน้ำ แต่อย่าลืมนะว่าที่นี่ไม่มีน้ำให้คุณได้ใช้ คุณจะต้องเดินทางออกไปหลายสิบกิโล เพื่อที่จะซื้อน้ำติดไว้สักโหลและอยู่ที่นี่ได้แค่สิบวัน การหาน้ำดื่มจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของ Slab City น้ำสะอาดของที่นี่จึงเป็นสินค้าล้ำค่ามากๆ ไม่เพียงแค่การขาดแคลนน้ำเท่านั้นที่เป็นปัญหา แต่ทางด้านสุขอนามัยก็เป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ได้เช่นกัน ผู้คนที่นี่ไม่มีห้องส้วมเป็นของตัวเอง การปล่อยของเสียต่างๆจึงมีอยู่ทั่วพื้นที่ทะเลทราย การอาบน้ำและการซักผ้าเป็นสิ่งที่ท้าทายสุดๆ ผู้คนส่วนใหญ่จึงนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อประหยัดน้ำอันทรงมีค่าตลอดความเป็นอยู่ ในตอนกลางคืนก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด แต่อาจจะมีแสงริบหรี่จากเทียนเล่มเล็กๆ หรือบางบ้านหรูหราหน่อยก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ แต่มันก็เป็นเพียงแค่แสงไฟชั่วคราวยามค่ำคืน การไม่มีกฎเกณฑ์เป็นสิ่งที่น่ากลัวพอๆกับธรรมชาติ เพราะการไม่มีกฎหมายเข้ามาควบคุมดูแล สิ่งนี้ก็ทำให้บางคนมีพฤติกรรมหัวรุนแรง พวกเขาอาจจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย แม้ว่าจะมีการลักขโมยหรือการโจรกรรมเกิดขึ้น ความปลอดภัยของผู้พักอาศัยจึงต้องดูแลกันเอง ความขัดแย้งต่างๆมักจะเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลา ในช่วงกลางดึกที่ทุกอย่างกำลังมืดสนิท คุณอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆรอบแคมป์ของตัวเอง สิ่งนี้จึงทำให้คุณต้องพกอาวุธบางอย่างไว้ข้างกาย การรักษาและการช่วยเหลือทางแพทย์ก็เป็นปัญหาใหญ่ เพราะถ้าคุณป่วยฉุกเฉินหรืออาการสาหัสก็อาจจะไม่รอด ที่นี่ไม่มีโรงพยาบาลหรือคลินิกใกล้เคียง บางคนต้องเผชิญกับสัตว์มีพิษประเภทงูทะเลทรายหรือแมงป่อง สัตว์พวกนี้มีพิษร้ายแรงและสามารถฆ่าคุณได้ แต่ Slab City ก็ยังเป็นสถานที่ที่น่าสนใจครับ ผู้คนที่รักในความอิสระเริ่มเข้ามาจับจองพื้นที่มากขึ้น เพราะสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย และผู้ฟังทุกคนล่ะครับ มีใครที่อยากจะมาอยู่สถานที่แห่งนี้ถาวรหรือเปล่า และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจ หรือจะแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ